ครับผมสวัสดีครับสวัสดี FC ทุกท่านกันแล้วกันนะครับผมก็ วันนี้นะครับก็จะแต่งไปเรื่อยๆนะครับผมแต่งจนให้มันสวยเลยแหละนะคันนี้ นะครับใครที่กำลังมองหาอยู่นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาทำนะครับ ติดฟิล์มแล้วก็ล้างแอร์นะครับล้างหม้อน้ำให้หมดเลยนะครับล้างหม้อน้ำล้างอะไรให้หมดทุกอย่าง ของเหลวเปลี่ยนหมดแล้วนะครับ ตัวนี้ของเหลวเปลี่ยนหมดเรียบร้อยนะครับแล้วก็ ทำระบบไฟให้ติดหมดทุกดวงนะครับแล้วก็ เสร็จจากนี้นะครับเดี๋ยวก็จะมาดูว่าจะทำน่าจะทำหัวสีด้วยนะครับ ทำสีหัวให้มันเสร็จนะครับ ก่อนจะทำสีนะครับผมจะให้อาจารย์หรือ FC ได้ดูก่อนนะครับ คือ กันชนนอกมันจะมา มีแก้มแล้วก็กระจัง เลดแก้มข้างนะครับ อันนี้คือมาจากญี่ปุ่นเลยนะครับ แล้วผมก็จะไปใส่ตรงนี้ นะครับ ใส่ตรงนี้ให้มันเป็นเลด นะครับ แล้วก็ฝั่งนี้ ฝั่งตอนนี้ก็จะใส่มันเป็นเลดเหมือนกันนะครับ ใส่เป็นเลดให้หมดเลย นะครับ ก็จะใส่ทั้งสองฝั่งนะครับ ราคาก็จะขยับไปเรื่อยๆนะครับผม นะครับก็ขยับไปเรื่อยๆไม่เป็นไรนะครับมันก็ ผมไม่ได้เอาอะไรนะครับก็คือค่าสีกี่บาทผมก็ราคานั้นเลยนะครับไม่ได้คิดบวกเพิ่มอะไรสักอย่างนะครับ ทำไฟทำระบบ แอร์ล้างแอร์ล้างหม้อน้ำเท่าไหร่ ก็คิดตามช่างที่เขาทำนะครับ ตัวนี้ผมก็ ล้อกระทะจะได้เป็น ล้อมาจาก ญี่ปุ่นนะครับ ล้อไอ้กระทะนะครับตัวนี้ผมแค่ซื้อ เอาไปใส่ ที่เบลตู้นะครับมันต้อง ใส่ยางดีๆวิ่งหน่อยนะครับ ตัวนี้ ก็จะขายในราคานี้แต่ถ้าลูกค้าจะให้เปลี่ยนยางด้วยนะครับ เส้นหนึ่งนะครับผม 4,700 นะครับต้องแจ้งอาจารย์ก่อนนะครับเพราะว่า รุ่นนี้ไม่มี ยางในนะครับจะเป็น ยางเหมือนรถกระบะเรานะครับแบบบ้านๆนะครับเขาเรียกว่ารถกระบะนั่นแหละนะครับไม่มียางในนะครับจะเป็น 17.5 นะครับผมยาง นะครับถ้าจะให้ผมเปลี่ยนก็เส้นละ 4,700 บาทนะครับนี่ ก็มาทำให้มันเรียบร้อยนะครับแล้วก็ไปทำหัวสีนะครับ ทำหัวสีนะครับแล้วก็ค่อยดูตอนต่อไปว่าผมจะแต่งตัวไหนไปบ้างนะครับ ก็คือ แต่งให้มันจนมันสวยนะครับ ทุกอย่างลงตัวหมดนะครับเหลือแต่แอร์กับฟิล์มนะครับแล้วก็สีรถนะครับก็น่าจะทำเป็นสีขาวมุก นะครับ ขาวมุกแล้วค่อย ไปแต่งอีกรอบนึงนะครับ ตัวนี้นะครับ ถ้ามันสวยมาก ผมก็จะไม่ได้ใส่เลสตรงนี้นะครับ เพราะว่าผมกลัวมันติดตรงแอร์ลูปตรงนี้นะครับ เดี๋ยวมันจะไม่เห็นโลโก้ แต่ถ้ามันติดได้ผมก็จะติดนะครับ แอร์ลูปนะครับ ตัวนี้ใครที่กำลังหารถวิ่งใช้งานนะครับ หรือจะแยกก็ขายเหมือนเดิมนะครับ แยกก็ขายนะครับ ตัวนี้ถ้าเป็นแยกผมก็จะขายให้เหมือนเดิมนะครับ ก็คือพวกรถพวกอะไรพวกแอร์พวกนี้ก็บวกขึ้นไปอีกนิดนึงนะครับ ส่วนตู้ก็ยังราคาเดิมอยู่นะครับผมใครที่กำลังหานะครับ ก็เดี๋ยวมาดูตอนทำเสร็จกันแล้วกันนะครับ ว่ามันจะสวยแบบไหนนะครับผมเดี๋ยวค่อยเจอกันอีกคลิปหนึ่งครับผม